สวัสดีครับ ผมพี่โต้ง Indy Farm กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงฤดูหนาวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ช่วงนี้ลมมีลมมาเยอะ วันสองวันไหมผมกลับมาบ้านเนี่ย พอวันนี้มา คราวนี้มาก็คือจะมาทำอันนี้ ก็คือการดันคันนาที่เคยอยู่ตรงนี้นะ คันนาที่เคยอยู่ตรงนี้ดันให้มันชิดออกมาทางนี้เลย เพราะว่าผมมองว่า ร่องน้ำที่มันเคยมีอยู่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากมายแล้วมันเป็นการสิ้นเปลืองเอ้ยมัน มันไม่ใช่สิ้นเปลืองมันเป็นการเรียกว่า ใช้พื้นที่ไม่เต็ม ประสิทธิภาพของมันมากกว่า ก็เลยดัน ดันปิดไปเลยนะฮะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้น้ำมันจะมาจากบ่อปลา จะมาจากบ่อปลาที่บ้านนะครับ ก็ยังคงเอาไว้ พอมาปุ๊บก็ไหลเข้ามานี่เลยเข้ามาในในผืนนาตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนู้นนะ ตรง ที่มีต้นต้นไม้อยู่ตรงนู้นก็คือจะเป็น ร่องน้ำที่มาจาก บ่อปลาด้านหลังบ้าน บ่อน้ำเป็นสระน้ำนี่สระน้ำด้านหลังบ้าน ตอนนี้น้ำก็ยังมีอยู่นะก็ไม่รู้ว่ามัน น้ำเขาปล่อยมาหรือว่ายังไงไม่รู้เพราะว่า มันมีเต็มเต็มสระเลย ก็คือในอนาคตอาจจะทำเป็นเป็นร่องน้ำปูนนะเป็นทางน้ำปูนเนี่ยตรงนี้ทำเป็นปูน เหมือนนาญี่ปุ่น ทำเป็นทางน้ำเลย เหมือนของญี่ปุ่นไปตรงนั้นเป็นทางน้ำเล็กๆในกรณีที่ว่า เรา อยากจะให้มัน น้ำมันวนกันอยู่ระหว่างสระ หน้าบ้านกับสระหลังบ้านตรงนั้นเดี๋ยวเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคต จะทำหรือไม่ทำนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ได้ เจ้าคันนี้ KUBOTA KH ศูนย์สองเจ็ด อย่างที่ผมเคยบอกไว้ก็คือ มีไว้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วมันไม่มี นะ เพราะถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็ต้องไปจ้างเขา นะ ต้องไปจ้างเขามา ขุดมาดันนะ ในส่วนตรงตรงที่นาตรงนี้ก็จะมีตรงนี้นะ ก็คือเนี่ยนะจะมีตรงนี้ นะครับที่เป็นที่ลุ่มบริเวณตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะใช้รถไถ นะ KUBOTA สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ของเรา มาปรับนะ ตัวนี้ก็ปรับไปได้ในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวเนี้ยบริเวณเนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะสูงนะเป็นที่เป็นที่สูง แล้วก็บริเวณแถวๆนี้นี่ก็เป็นที่สูง แล้วก็มีตรงนู้นนะประมาณแถวๆนู้นเนี่ยเป็นที่สูงเราก็จะดันนะดันดิน ปรับดันดินไล่มานะบริเวณตรงนี้ที่เป็นที่ราบที่ต่ำที่ลุ่ม นะครับ ก็เนี่ยฮะงานช่วงหน้าแล้งก็จะประมาณนี้ เราไม่ใช่มืออาชีพครับเอาแค่นะ แค่มันพอพอพอได้พอดูได้นะ ตรงนี้นี่เอา ถ้ามีแคร่มานั่งเล่นเนี่ยจะเย็นสบายมากเลยเนี่ย ได้ลมมะม่วง นะ เครื่องมือเครื่องใช้นะเรามีไว้มันไม่เสียหลายนะ ไม่ใช้งานก็จอดไว้เฉยๆนะไม่ได้ขอข้าวกิน นะครับ พอถึงเวลาใช้งานก็ไปเอามาใช้ได้เลย เพราะไม่งั้นแล้วทุกอย่างมันจะเป็นรายจ่ายของเราหมด ไม่ว่าจะเป็น ค่าจ้างรถแบ็คโฮที่จะต้องมาดันดินขุดดิน นะปรับพื้นที่ ต้องจ้างเขาทุกอย่าง แต่เรามีไว้ ก็อย่างนี้อย่างที่เห็นนี่แหละ เราพร้อมจะใช้มันเมื่อไหร่ก็ใช้ได้ นะครับ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องเสียเวลานัดกันนะมีเวลาเรามาทำได้เลย นะฮะ ก็เดี๋ยวตรงไหนที่มัน เราดูแล้วยังไม่ถูกหูถูกตาเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไขใหม่นะฮะ ปรับแต่งใหม่ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวเราดัน เราเอารถไถเนี่ยมาปรับดินแล้วมันอาจจะมีดินเหลือๆเงี้ย เราก็ต้องเอาดันเข้ามาตรง ริมๆนะ เนี่ยถ้าดินมันเหลือเราก็จะ ดันเข้ามาไว้ริมๆเนี่ยประมาณตรงเนี้ยนะครับ พอดูแล้วมันยัง ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ นะ แต่อย่างว่าที่มัน รูปที่มันเรียวฮะในตรงเนี้ยมันช่วงนี้ช่วงนี้มันจะแคบ นะช่วงนี้มันจะแคบมันก็เลย ค่อนข้างที่จะ เล็งยากนิดนึงปรับยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ มือสมัครเล่น แก้ไขไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะแต่อยากได้ที่ตรงเนี้ย Nope. ไม่รู้เมื่อไรเจ้าของก็จะใจอ่อนสักที นะเนี่ยที่เป็นป่าๆเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยหนึ่งไร่นะถ้าเจ้าของเขาใจอ่อนมันก็จะดี นะมันก็จะได้ ปรับพื้นที่ให้มัน เข้ารูปเข้าร่าง การบริหารจัดการมันก็จะง่ายขึ้นนะฮะ เนี่ยครับ น้ำที่ มันมาจากในสระ นะ สระหลังบ้านตรงนี้ นะ ทางซ้ายมือทางนี้เนี่ยตรงต้นไม้แถวแถวต้นกำปูไกลๆนะ ก็จะเป็นคลองนะคลองชลประทาน ก็จะไล่เข้ามาเนี่ยไล่ไล่เข้ามาแบบนี้ แล้วก็มาเลี้ยวมาก็เข้าเข้าในสระผมตรงนี้ ก็เราก็ปิดตรงนี้เลยนะเอาตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอเวลานั้นก็มาก็ เอาท่อมาฝัง หรือทำเป็นเป็นร่องน้ำให้น้ำเข้านาได้เลยโดยตรง นะครับ ไม่ต้องไป ใช้ล้างแล้วตรงนี้เอาเข้าเข้าตรงๆนี่แหละ ส่วนดินที่กองอยู่นี้เดี๋ยวเราจะต้องปรับนะ เผื่อเราจะต้องเกลี่ย ให้พื้นนาเนี่ยมัน สม่ำเสมอมากที่สุด นะครับ พอเวลาเราทำนาเนี่ยน้ำมันจะได้ไม่ไปขังอยู่ที่ใดที่หนึ่ง มันจะได้ เสมอกันไปนะ เนี่ยดูจากสายตาก็เห็นนะว่ามันสูงมันต่ำตรงไหน ปรับมันก็ต้องปรับช่วงนี้แหละฮะช่วงช่วงหน้าแล้งเนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เอ่อ เวลาทำนาเนี่ยเราก็จะใช้ ปรับตอนที่เป็นเลนอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ต้นไผ่นะฮะ ขึ้นดีจังอีกไม่นานนะอีกไม่นานคงจะใช้ประโยชน์ได้อีกไม่น่าจะกี่ปีอะนะฮะ กอไผ่ สวยงาม นะฮะ มีเสียงเครื่องสูบน้ำ เขาน่าจะทำนาทำนาทำนากันหรือเปล่าถึงสูบน้ำเข้ามา เนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะต้องมาเนี่ยนะ เนี่ยป่าตรงเนี้ย เอ่อรถแมคโครคงเข้าไม่ได้เราก็คงอาจจะต้องใช้มือ ในการ สางใช้เครื่องตัดหญ้าช่วยใช้มีดใช้ เครื่องมือที่เรามีนะที่เราพอจะหาได้ กล้วยก็ออกหลายเครือแล้ว แต่ก็คือมันแล้งนะ ลูกเล็กๆ ในอนาคตผมคิดว่า บริเวณแถวๆนี้ผมน่าจะขุดบ่อบาดาลอีกสักบ่อหนึ่ง เอาไว้ สำหรับ จัดการเรื่องน้ำ บริเวณข้างหลังนี้ แต่ก็ดูก่อน ถ้าจะเพิ่มรอบการทำนาก็คงจะต้องขุด นะครับ เพราะเราจะอย่างที่เคยบอกไว้เราจะมา อาศัยแต่น้ำตรงนี้คงไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่เราไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยน้ำกันมายังไงอะไรยังไง ก็ได้อาศัยช่วงนาปี แน่ๆ ส่วนในรอบการทำนาที่นอกเหนือจากนาปีเนี่ยมันก็น่าจะต้องอาศัย น้ำบาดาล นะในการสูบขึ้นมา ก็เดี๋ยวต้อง ต้องดูนะมันเป็นเรื่องของอนาคต เราทำตอนนี้เราทำอะไรได้เราทำไปก่อน พอตอนถึงเวลานั้นนะมันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ แต่ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าข้าวปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยข้าวรอบปีที่ผ่านมาถือว่า ดีขึ้นนะ ปีหน้าน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะ ก็คือเอาไว้กินเอาวันหนึ่งมันเหลือมันควบคุมคุณภาพได้โอเค ก็ น่าจะมีจำหน่าย เป็นรายได้เสริม นะครับ หลังจากแบ่งปันเรียบร้อยแล้วมันเหลือก็จำหน่าย นะฮะ ยืนยันคำเดิมครับเกษตรอินทรีย์คือทางรอดนะครับ ค่อยๆปรับค่อยๆจูนค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็จะเข้าที่เข้าทางไปเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้คงพอแค่นี้แหละก็คือคงจะต้องกลับเพราะพรุ่งนี้มีงานนะต้องทำต้องไปทำงานพรุ่งนี้ ก็ ฝากเพื่อนๆนะ เข้ามา ชมเข้ามากดติดตามนะครับ ช่อง Indy Farm กันเยอะๆนะ ช่องดีๆไม่มีพิษมีภัยกับใครนะ สำหรับวันนี้ ก็คงมีเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ